ตอนนี้ขนมปังก็เย็นดีแล้วนะคะ นี่ความนุ่ม ก็นุ่มเด้งอยู่ นุ่มเด้งนะคะ นุ่มเด้ง นุ่มจริงๆ นุ่ม นุ่มมากๆค่ะ นุ่ม นุ่มมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขนมปังด้วยเครื่องทำขนมปังกันนะคะ ก็มีโปรแกรมอันนี้เป็นเครื่องของตุรกีนะคะ แต่ก็ทำในจีนนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักโด ก็จะมีอยู่ห้าร้อย เจ็ดร้อยกรัม ห้าร้อยกับเจ็ดร้อยเนาะ ก็เป็นเมนูก็คล้ายๆของพวกโดลิมอะไรที่ที่ฮิตๆกันในไทยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาทำขนมปังกันก็เอาถังออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งของเหลวกันก่อนนะคะคุณใส่ไข่นะคะ ใบกลางหนึ่งฟองลงไปในถัง คุณใส่ไข่ลงไปนะคะหนึ่งฟอง จากนั้นนะคะเปิ้ลจะตวงเกลือค่ะนะเดี๋ยวเปิ้ลจะเขียนสูตรไว้ให้ด้านล่างนะคะ เกลือนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ออกหวานหน่อยแล้วกัน สองช้อนโต๊ะ นมเปิ้ลใช้เย็นๆจากตู้เย็นนะคะ เกินไปหกกรัม โอเคไม่เป็นไรหรอก เกินไปสี่กรัม สูตรนี้ใครจะใช้เนยก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลใช้น้ำมันนะคะ ยี่สิบห้ากรัม แป้งค่ะ สองร้อยห้าสิบกรัม นะคะเปิ้ลใส่แป้งไปแล้ว จากนั้นนะคะเปิ้ลจะใส่นมผงค่ะ ใครไม่มีนมผงใช้ Coffee Mate นะคะ หรือว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะเปิ้ลใส่นมผงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นยีสต์ค่ะ น้ำใส่ยีสต์ด้านบนนะคะ เขาจะได้ไม่เจอกับเกลือนะคะ จากนั้นเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาเข้าเครื่องเลยนะคะเปิ้ลจะเอาถังใส่เครื่องนะคะ จากนั้นเปิ้ลใช้เมนูหนึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเลือกขนาดเป็นห้าร้อยกรัมค่ะ เป็นห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็สีเป็นมีเดียมนะคะ นะเปิ้ลเลือกเป็นสีกลางนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ จากนั้นนะคะ เปิ้ลจะกดเอ่อ สตาร์ทเลยค่ะ เปิ้ลให้เครื่องผสมไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยว จะทำจนเสร็จหนึ่งเมนูเลยนะคะ เป็นขนมปัง standard นะคะ เป็นขนมปังขาวธรรมดานะคะ ไซส์ห้าร้อยกรัมนะคะ สีกลางนะคะ medium ใช้เวลาทั้งหมด สามชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ ในระหว่างที่เครื่องทำงานนะคะ ตรงข้างๆเนี่ยที่มีแป้งเกาะ เราใช้พายยางหรือพายซิลิโคนช่วยแซะก็ได้นะคะ เขาจะได้ผสมเข้ามา ขนมปังที่เราทำเสร็จแล้วจะได้ไม่มีคราบแป้งขาวๆนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะปล่อยให้เครื่องทำงานไปนะคะ จนครบ สามชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะ ตามโปรแกรมนะคะ ระหว่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาแอบดูเขาเป็นระยะระยะนะคะ เปิ้ลปิด ตอนนี้นะคะ เครื่องเขานวดเสร็จแล้วนะคะ แล้วเขาพักแป้งไปรอบหนึ่ง และนี่คือการนวดรอบสองนะคะ ประมาณนี้ โดเนียนประมาณนี้นะคะ นี่คือการนวดรอบสองนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ก่อนหน้าที่เปิ้ลจะถ่ายวิดีโอเขาจะมีสัญญาณเตือนนะคะ ปี๊บปี๊บปี๊บก็คือสัญญาณเตือนให้ใส่พวกธัญพืชหรือแบบเป็นถั่วเป็นอะไรเป็นแคนเบอรี่ผลไม้แห้งถ้าเราจะใส่อะนะคะ เขาจะมีเสียงเตือนตอนนั้นนะคะ แล้วอันนี้ก็นวดรอบสองหลังจากนี้เขาก็คงจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นฟูแล้วก็เข้าสู่โปรแกรมอบค่ะ ตอนนี้นะคะก็เหลืออีกเอ่อยี่สิบสามนาทีนะคะ แต่ว่านี่ เขาสูงจนชนอ่ากระจกเลยนะคะ แล้วตอนนี้ยุบไปหน่อย เนี่ยนะคะก็สูงจนชนกระจกแต่ว่ายุบไปหน่อยนึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ ใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เปิ้ลไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ไม่ได้เอาออกมาไล่ลม ไม่ได้เอาใบพัดออกด้วยนะคะ ใบใบพายที่สำหรับคนนะคะ ไม่ได้เอาออกด้วยนะ เปิ้ลใส่ทุกอย่างปุ๊บกดปุ่มแล้วก็ปล่อยให้เครื่องทำงานเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกัน ตอนนี้นะคะ เครื่องก็ร้องแล้วนะคะ แปลว่าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดดูกันเลย แอบร้อนนะคะ นี่ เปิ้ลกดให้เขาหยุดร้องแล้วนะคะ หัวโนชนเลยนะคะ แล้วก็นี่นุ่มๆ จับดูแต่ว่าร้อนมากๆ เดี๋ยว เอาออกมาก่อนนะคะ อ่ะ บิดแล้วก็ยกออกมานะคะ เดี๋ยว ถุงมือไปชนบุบเลยนิดนึง เดี๋ยวเปิ้ลจะเทขนมปังออกจาก ตัวถังนะคะ เพราะว่าใบพัดเขาอยู่ข้างในอ่ะให้ดูนะคะ สีเขาก็เข้มๆนะคะ พอเปิ้ลเลือกเป็นเอ่อมีเดียมนะคะ เอาใบพัดหลุดจ้ะใบพัดอยู่ในนี้ ใบพัดอยู่ในนี้ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอขนมปังเย็นนะคะ แล้วก็ค่อยมาหั่นดูเนื้อด้านในกันนะคะนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะกับขนมปังพื้นฐานนะคะสำหรับเครื่องทำขนมปังค่ะ นุ่มมากๆด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ